โอ้พี่น้องครับผม ความแรงไม่เคยปราณีใคร ทำความสะอาดนะครับ จูดยาวครับพี่น้อง ยาวไว้ตายยาก ฉีดยาก็บดีครับผมอันตรายเพราะเอายางผ่านถ้าต้องอาศัยว่า กินเห็ดน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวสีหาจูด เมืองไทยทีมันหญ้าหญ้าค่ามันสีตายเนี่ยแหละครับผม ทำความสะอาดไป พอเขาได้ยางไงนะครับผมยานงูครับพี่น้องเลยจูดไว้ ล้อมรั้วต่อครับผม ซื้อรถน้ำมาแล้วครับพี่น้อง สองม้วนม้วนละสี่ร้อยสิบบาท ตัดยูค่าย้ายไปอยู่ครับ ผมพี่น้องพอเลี้ยงเสร็จเท่ากับมาเบิ่งโบเขาครับผมจูดไฟจูดยังแล้ว โอ้ปูครับ ปูนี่กล้วยหูบ่เป็นบ่ โอ้ผีตัวนึงครับ ตัวผูตัวผูกล้วยหูบ่เป็นครับผม พอยังบ่พี่น้อง ว่าแต่ปูมันมาสนครับผมที่ได้ได้ปูมันจองหูแซวเลยพี่น้องเอ้ย ปูน่ะ ครับผม หมู่บ้านล้อมไปแล้วครับ มื้อนี้ก็ เอาหลักรั้วต้นยูคามาว่างครับผม แล้วก็เสริม เสริมเสร็จแล้วก็ เดินระบบน้ำต่อ ในสวนไผ่ครับผม เอา ปีกนกฮักตัวนี้ เผาตรงไหน อ่ะรถคันนี้ สามสี่เทื่อแล้วแต่คูณอีหลีพี่น้อง บ่ไปหากลางทางดีวะ
ดีว่ามันบ่ไปอยู่กลางทางมันมาอยู่ข้างใน
ปีกนกหักครับผม โทรบอก สั่งตูมาเฮ็ดบ่ มีเบอร์สั่งตูบ่
เบอร์บักโท
เนี่ยทางแรกเคยมาเฮ็ดอยู่ตัวเอาเข้าไว้นี่บ่ เอาเข้าไว้นี่บ่
อยู่เข้าไปได้บ่
เฮ้ยบ่
มันอยู่ได้อยู่บ่
การสักเกียร์ถอยได้มั้ง
แต่มันโจกออกแต่เสียงกลุ่มลงบ้างล่ะ
เห็นอยู่เกียร์ถอยได้อยู่
ไปเบิ่งลองเบิ่ง
ลองถอยเบิ่ง
แต่จอดไว้นั่นก็ยังไปทางไหนบ่ได้
ล่ะ โอ้ลากรอเลย กึกได้ยินเสียงบอกแห้งว่าแต่รถตกห่วย
ก็เสียงบักดังไงเนาะ
เฮ้ยฝุ่นดักมาหอดปลาไผ่บ่ ใครดิ สิพอสิขี่ขึ้นไปคุยเองบ่ โอ้นี่มันคำหล่อ
พอมึงไปตลาดกับมื้ออื่นก็แว่
นี่มันคำหล่อมันคำหล่อเดี๋ยวสิกลมซองมึง
มันหักคือมันนั่นจะไดเนาะ
เพื่อนบ่หลอกหน่อย
น็อตมันหลุดโบกทีหนึ่งโอ้ คางเก่ามันเองกันบ่โอ้คางใหม่ตัวนี้
เออแต่ตะกี้มันเป็นเป็นข้างซ้าย
แมน
มันสีเลี้ยวมันหลุด
รถผู้เฒ่าเผาหักครับผมโอ้ยปีนกหลุด
มันโดนแล้วมันเฒ่าแล้วเนาะ
เพื่อนบ่ล็อกวะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม อ้าว
เดี๋ยวว่าไง